ใจง่ายและจำไว้ได้ง่ายๆฮะ กูไม่เอากับมึงอีกต่อไป อะไรที่จะมาทำให้รักให้โกรธให้เกลียดให้กลัวให้ตื่นเต้นให้วิตกกังวลอาลัยอาวรณ์ อิจฉาริษยาหึงหวงอะไรกูไม่เอากับมึงอีกต่อไป อตัมมยตาอตัมมยตา ไม่มีอะไร จะมาทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้อีกต่อไป คือไม่อยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป จะไม่มีอารมณ์ที่ปรุงออกมาจากสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป ธรรมะนี่ละเอียดมาก จะเป็นการเป่าปี่ให้เต่าฟังเสียแล้วก็ไม่รู้ ที่พูดอยู่นี่ ไม่รู้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นสิ่ง ที่ทำให้ไม่ถูกอะไรปรุงแต่งได้ นี่เป็นอตัมมยตา ไม่มีอะไรแปลกในโลกไม่มีอะไรที่จะมาทำให้รักโกรธเกลียดกลัววิตกกังวลอะไรอาวรณ์อิจฉาริษยาหึงหวงอะไรได้ ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวนี้เรามัน พูดไปแล้วก็ มันก็ จะขัดใจกัน มันยังหวังนั่นหวังนี่ต้องการนั่นต้องการนี่ต้องการในทางบวกอย่างยิ่ง ในทางลบก็ต้องการที่จะไม่ให้เกิดเอาเสียเลยซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ ในทางเสียในทางขาดทุนในทางลบมันก็ต้องมีก็เป็นไปจะไม่ให้มีก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าก็กลัวกลัวกลัววิตกกังวลอยู่เป็นความกลัว ส่วนในทางบวกนั่นก็หิวกระหายกันอยู่เรื่อยอยากจะมีอยู่เรื่อย ยิ่งเห็นคนอื่นมีอยู่แล้วก็ยิ่งต้องการใหญ่ บางทีก็อยากจะสวยเห็นคนอื่นสวยแล้วก็อยากจะสวยบ้าง มันก็กลุ้มอกกลุ้มใจมันสวยไม่ได้อย่างนี้ นี่เรียกว่ามันกัด หัวใจมันกัดผู้ที่ ไม่มีความรู้ ผีตัวนี้มันกัด มันยิ่งกว่าหลอก ถ้าหลอกมันจะเป็นอะไรนักหนามันหลอกแต่ถ้ามันกัดมันก็เจ็บปวดเจ็บถึงหัวใจ จะเอาอะไรมาไล่ผีตัวนี้กันสักทีนี่ ธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนานะมีอยู่มากบทหลายบท อย่างที่ได้รู้จักกันแล้วก็มียังไม่รู้จักก็มี อาตมาก็พยายามที่เอาให้ได้ยินได้ฟังเช่นคำว่าสุญญตา ตถาตา อิทัปปัจจยตานี่พูดมาหลายปีแล้วนะ พอจะมีร่องรอยมีวี่แววกันมาบ้าง เดี๋ยวนี้ใหม่เกินไปคือคำว่าอตัมมยตาฟังดูไม่รู้ว่าอะไร เพราะไม่เคยได้ยินเลย เพียงแต่ชื่อของมันก็จะจำไม่ได้ซะแล้วนะอตัมมยตาอตัมมยตา รู้คำแปลที่ภาษา คน ง่ายๆภาษาชาวบ้านภาษากลางบ้านอตัมมยตา กูไม่เอากับมึงอีกต่อไปกูไม่ยุ่งกับมึงอีกต่อไปกูจะไม่เกี่ยวข้องกับมึงอีกต่อไป อย่างนี้ ความหมายตรงที่สุดเลย อะไรมารบกวน หรือมายั่วยาวหรือมาขู่เข็นมาอะไรก็ตามให้ ทุกข์ยากลำบากใจเนี่ยก็ไล่มันไปด้วยมนต์นี้ ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าเป็นบาลีว่าอตัมมยตา ธรรมดาหน่อยก็ว่าเป็นภาษาไทยว่า กูไม่ยุ่งกับมึงอีกต่อไปกูไม่ง้อมึงอีกต่อไปกูไม่เกี่ยวข้องกับมึงอีกต่อไป รู้จักธรรมชาติของมึงดีแล้วมีแต่กัด มีแต่กัด กูก็จะไม่เอากับมึงอีกต่อไป ชั่วก็กัดตามชั่วดีก็กัดตามดี ดีน้อยก็กัดน้อยดีมากก็กัดมากนะ อย่าบ้าดีอย่าหลงดีกันนักนะยิ่งดีมากยิ่งกัดมากยิ่งกัดลึกนะ ถ้าไปหลงรักกับมัน ถ้าอย่าไปหลงกับมันมันก็ไม่กัดละมันก็ดีตามแบบของมันก็เป็นตถาตาตามแบบของธรรมชาติ แต่เมื่อไปยึดมั่นถือมั่นโดยอุปาทานพอใจหลงไหลนั่นมันจึงจะกัด ไม่มีอะไรอ่ะที่ว่าไปยึดมั่นเขาแล้วจะไม่กัด นี่ช่วยฟังให้ดี ไม่มีอะไรอ่ะที่ว่า ไปรักมันเขาแล้วมันจะไม่กัด ใครจะค้านก็ค้านนี่ว่าไม่มีอะไรที่ไปรักเขาแล้วที่จะไม่กัดนะไม่มี ไม่กัดอย่างนี้ก็กัดอย่างนั้นไม่กัดอย่างนั้นก็กัดอย่างโน้นกัดอย่างเปิดเผยกัดอย่างเร้นลับมันก็กัดทั้งนั้นคือให้เจ็บปวดในจิตใจ แล้วก็ยังกัด ซับซ้อนกันเป็นหลายหลายชั้นก็มี กัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีกแล้วเกิดความกัดอย่างอื่นต่อไปอีกให้กัดแหลกๆออกไปอีก ถ้าเป็นบาลีก็พูดว่าสุภาพว่าไอ้สิ่งใดที่ว่าไป ยึดถือเป็นตัวตนเขาแล้ว ที่จะไม่เป็นทุกข์นั่นไม่มี สิ่งที่ไปยึดถือเอาเขาแล้วจะเป็นทุกข์จะไม่เป็นทุกข์นั่นไม่มี ไม่ว่าอะไรไปยึดถือเอาเขาแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้น แต่มาพูดภาษา ภาษาอะไรภาษา กลางบ้านภาษาคนโง่ภาษาคนธรรมดาว่า ไม่มีอะไรที่ไปยึดถือแล้วจะไม่กัดนั้นไม่มี ที่เมื่อพูดถึงการกัดบางทีมันกัดตรงๆมันกัดโดยเจ็บปวดตรงๆรู้สึกเจ็บปวดตรงๆแต่บางทีมันก็กัดซ่อนเร้นมันไม่แสดงอาการเจ็บปวด ทางเนื้อทางหนังแต่มันเจ็บปวดทางจิตใจ หรือมันผูกพันจิตใจ ไอ้ความรักอะไรที่มันรักชอบกันนัก สังเกตดูให้ดีสิ มันกัดชนิดหนึ่งกัดชนิดหนึ่งกัดชนิดที่ รู้สึกได้ยากนะกัดที่ไม่แสดงการ เจ็บปวดตรงๆมันกัด ให้เจ็บปวดอย่างอื่น ที่เรียกว่าทรมานใจ ไม่มีอะไรที่ว่าไปรักกันแล้วจะไม่กัดนั่นไม่มี ถ้ามองเห็นชัดอย่างนี้แล้วกูก็ไม่เอากับมึงนี่ เนี่ยความหมายของอีตัมอาตัมมยตา